อ้าว
อ้าวคือบ่ถอก
สบายดีพี่น้อง ได้หยังมานั่งมานี่
สบายดีพี่น้อง เอาอันห้องกินมาส่ง
เห็ดปวก
พ่อกับแม่แล้วก็นอกหลา
เห็ดปวก
ลูกสาวเพิ่นอยู่หน้า
ผักหอม อันนี้ผักหอม
เพิ่นอันใดได้แนวมาสู่พ่อเนาะเอามาให้พ่อเนาะเบิ่งถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องรุ่นนำกันมีหยังเบิ่ง
มะเขือ เรียกมะเขือใหญ่อันน่ะเอาไว้นี่นะแม่
เพิ่นมักปลูกพี่น้องอันนี้นะ
อันนี้ในผักขะแยะ
ผักขะแยะ
โอ้ยแซ่บๆนะมันก็เนี่ย
หมากเหล่มไม้
ใบไม้ก็มีพี่น้อง
ยาวกระดอกไผ่มึงเอาน้ำอันนั้น
ไม้
เอาลุงแตะ ลุงแตะลุง
อันนี้ผักบงอันนี้
บ่ง
มันกินแล้วตำบักหุ่ง อาจารย์มาใส่เห็ดปวกไปนั่นล่ะ
เอาจารย์มาใส่ปวก
อันนี้ผักหอมปี
เห็ดปวกออกพี่น้องเอ้ยบัดนี้เห็ดปวกรอบสุดท้ายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปเตียงบ่นะ
ผักหอมปีเอามาให้
เห็ดปวก เขาดอนะบัดนี้
แม่ไอ้ไก่อันนี้ แม่ไอ้ไก่มันขอไปปลูก
ไก่มันเขาปลูก สบายดี น้องหล่า
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุง
ใกล้สิได้คลอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เริ่มเจ็บท้องหุ่ม
เจ็บท้องแล้วน้องหล่าก็ได้มีน้ำปลาน้ำยังไหลออกอยู่ซะ
อันนี้หอม
สวัสดีปะลุง
เริ่มแล้วพี่น้อง
อันนี้หอมแซ่บหอมนัวหอมหอมหอมพอ
คอยรุ่น
หอยหอย
ไปนำกัน หอย
จักมือได้
หอย พอเป็นหมักหอย
มาถมของสามหน่วยสุ
นี่ให้ปวกให้แล้ว ดอกมันยังหน่อย
กำลังดีพี่น้อง
เทลงลูก
ปวกรอบสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะมาแกงจะมากินนำกันพี่น้อง ไม่ใช่เบิ่งใหม่แกงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เบิ่งก่อนเพิ่นล้างซะก่อน
ยังอันนี้นะฮะ
ได้บนร้ายดอกได้
ยังอันนี้นะ
โอ้
ว่าได้แกง
ได้แล้วพอแกงพี่น้องเอ้ย
ว่าจังได
โอ้มาห้อยเรือ
น่าก็ออกได้นี่เนาะ
เอ้า
ห้อยเรือนะเฮ้ย
ยังอันนี้นะ
หล่นกันมันได้เติบอยู่พี่น้องอ๋อได้เรื่องแกงเอา
แกงเอา
ยังมาฝากแม่บอกไก่นี่
ถ้าหอมตี
หอมเปรย์พี่น้อง
แม่ไอ้ไก่
แม่ไก่หอมเปรย์
เอา
อันนี้มะเขือมะเขือยังเกาะ
มะเขือ
มะเขือหน่วยแหล่ๆใหญ่ๆนะ
เขือฮาม่าเขือแหล่บ่
เอามาปลูก
จะทำมา
เอาน้ำที่มาขูดใส่ ล่างขูดล้น
เอาขัดไปเอาอันนี้ไปลูก ไปเอาอันกระชามาให้แม่
ให้
ไปใส่มัน
มาแล้ว
เป็นยังไงอาการ บอกกัน FC ที่
บ่เคยชอบ จะเป็นไง
เพิ่น
มันเจ็บหุ่มหุ่ม
มันต่างนะพี่น้องมีน้ำข้างไหลอยู่เพิ่นว่า
เป็นมาเลย
แล้วร้อนเอาเรื่อย
ลูกมาเลยเขาว่าบาทเลย
แล้วลูกอยู่วงนะ
เด้นะกำลังขับรถไทยมาได้จะไปเยี่ยมคนพี่น้อง
เดี๋ยวจะให้น้องหลาไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นมากเลย โซ่เนาะบ่โจ้โจ้เพิ่นเจ้าพ่อเพิ่น เอ้ยพี่น้องมาแล้วพวก
ใช้มินมิน ลูกเล่าแล้ว
สัมภาษณ์ใหม่สัมภาษณ์ใหม่ ห้องคันใดละท้องนะใกล้แล้วเนาะ
ยักมันไก่ยักเบิ่งเป็น
จักมือใด
ทุกคนบ่จักเนาะคนใหม่ๆ
ถ้าสิหูนะไผสิหูว่าสิคลอดบ่คลอด
ใกล้แล้วเบิ่งน่ะบ่มือใกล้ๆแล้วแหละคันว่าน้ำกันนั้นไหลแหละหรือว่าเจ็บหุ่มหิมนะ
สองเทื่อแหละพี่น้องมันไหลน่ะตะกี้แต่ ช่วงก่อนห่อเขาไหลเทื่อหนึ่งบัดเทื่อนี่ไหลแห้ง ย่างก็ออกเรื่อยๆเทื่อนี่ก็ออกอยู่
ต้องรอลุ้นเนาะพี่น้องช่วยกันเด้อพี่น้อง
มันสิ เจ็บหุ่มๆ
ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายยังบ่ฮู้
ใกล้มือสองมือ
บ่เกิน 2-3มื้อแล้วคิดว่าได้ให้เจ้าว่าผู้เฒ่าเขาเว้า
บ่ใกล้
แต่หมอผัดว่าวันที่18ผู้สันจักสิฮอดหรือบ่
มันคลาดเคลื่อนกันได้ของหมู่นี้มันบ่แน่นอนดอก
ลาก็บ่ฮู้คือกันถ้าเบิ่งพี่น้อง สิบ่หายใช่ไหมใช่ไหม
ละบ่เคยเจ็บท้องบ่
FC น้องหลา ก็ถ้าลุ้นเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งดอกเรื่อยๆพี่น้องว่าอาการมันเป็นเรื่อยๆเริ่มแล้ว อาการมันมาแล้ว
หายแล้วเจ็บท้อง
หายไป
ญาติ
เกี่ยวข้าวพอดีเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยนี่กาเบิ่งนี่ว่าสิเกี่ยวข้าวอีกสัก 2-3 มื้อว่าตอนแรกฝนเพิ่นหึมก็เลยยาก่อนแล้วอากาว่าจัก4-5 มื้อพู้นแหละพอดีนะกับผู้นี้คลอดให้เบิ่งนะ
ขอดแล้ว
4-5 มื้อเป็นทิศพู้นแหละ
สิได้ขอดแล้วบ่สิได้เกี่ยว
ข้าวก็สุกเบิดแล้วพี่น้อง
จักสิไปนอนนำแม่ใหญ่หรือบ่ เอาเบิ่ง เจ็บหุ่มๆเลยบ่อยากย่าง
ผมคือกันสินอนหานอนนาพี่น้องเอ้ยนอนเรือนหลังนอกพี่บัด เพราะว่ามัน
บ่ไป
เถื่อมันยามมันเจ็บกลางค่ำกลางคืนมันสิยากเนาะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหลาเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง
ฝากติดตามให้เด้อพี่น้องช่วง
ฝากเบิ่งฝากส้มนะก็พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเนาะเห็นก็อย่ากดผ่านนะพี่น้องกดเข้าไปเบิ่งให้หลามีกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย
นี้ย
พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้อง บ่ได้ไปไสใครคลอดลูกแล้วก็สิพาพี่น้องไปหลอก คักโลดว่านี่นะ
มักมองได้
สิตีลังกาให้เบิ่งพุ่นว่านี่ ยังตีบ่ได้อยู่ ไอก็บ่ได้ไอแล้วก็เจ็บ ยังว่าบ่ได้นอนนอนแล้วก็เจ็บพี่น้อง อย่าคือมันสิออกนี่แหละหมุนยุบๆคือว่าคือบ่ออกก็คิดในใจ
แม่ใหม่เนาะพี่น้อง
มันบ่ฮู้
มันบ่จักจังหวะที่ใหม่ๆ
ออกก่อนเกี่ยวข้าวก็ดีได้อพี่น้องสิได้เกี่ยวข้าวให้พี่น้องเบิ่ง
ยังบ่ทันดอก
อย่าบ่ทันเลยแม่
พอน้องหลาเกี่ยวเอง
ลาก็เบิ่งไงแล้ว
หน้าบัดสองถงบ่ได้ปีนี้พี่น้องเอ้ย
ถ้าบัด3คนเกี่ยว
สามคนบัดนี้
โอ้อดเอาแล้ว
แต่ช่วงดำเนาะสี่คนเนาะหน้าสองถงดำ
นายเปียก็บ่ได้บ่
มาเกี่ยวนี่ยังไข่กว่าดำอยู่พี่น้องเพราะมันบ่ได้ ลกกอกลกกาบ่ได้ ລໍກ້າເນາະ ອັນນີ້ເຮົາແຕ່ກ່ຽວ ກ່ຽວ ກ່ຽວ ແລ້ວກໍເຖິງເວລາມັດເຮົາກໍມັດໂລດນະ.
ຕີງດູຂະໜາດນີ້ກໍຕີງຢູ່ນີ້ ຢາກອອກເລີຍສົງໄສ.
ໃຫ້ແລ້ວໝູ່ເພິ່ນອອກ ບັນນາການກໍອອກແລ້ວຜູ້ໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ຄອດແລ້ວມື້ຄືນນີ້ ໄປຄອດໂຮງບານບໍ່ຜູ້ນັ້ນ ໄດ້ຜູ້ຊາຍບໍ່ ໃຜ?
ນີ້ກໍຊິຢ້ານຜູ້ຊາຍຢູ່ນີ້ກໍໄດ້.
ຜູ້ຊາຍໄດ້.
ຖ້າເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ທີ່ໄດ້ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍຫຼາກໍບໍ່ຮູ້ ບໍ່ໄດ້ຊາວເບິ່ງ.
ບໍ່ໄດ້ເອັກ
ບໍ່ໄດ້ເອັກໂກ
ເອັກໂກເລຫຍັງບໍ່ຈັກເພິ່ນ ເວົ້າບໍ່ເປັນດອກອັນນີ້.
ມາຖ້າລຸ້ນນຳກັນເນາະ ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍກໍໄດ້.
ນີ້ລູກຫຼາເພິ່ນຜູ້ນີ້ກໍນະ
ຢາກກິນນີ້
ນະ ນ້ອງປາທູນີ້ ກິນເບິດທຸກຢ່າງ ກ້ວຍກໍກິນ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເຫຼືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝໍນ້ຳບານນະ.
ກິນເບິດປາທູກໍໄດ້.
ລີ້ນຈົນແດງ.
ປາທູ
ປາທູລູກ
ປາທູ
ປາທູ
ນ້ອງປາທູອັນນີ້
ເຈົ້າກໍແພງເດີພີ່ນ້ອງ ແພງ
ໃຜກໍຢາກໄດ້ ມັນເປ້ງເປ້ເນາະ.
ແພງແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ່າເລຍນະ ກິນແຫຼະ ເປັນຄືຄົນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໝາກໍໄດ້ ພຽງແຕ່ເວົ້າບໍ່ໄດ້ຊື່ແຫຼະ ແພງ.
ແຕ່ໝາກໍຍັງລ້ຽງ ຄົນກໍຍັງ ໝາກໍແພງ.
ຄືລ້າງເຫັດຄືບໍ່ມີນ້ຳ.
ໃຫ້ເພິ່ນຂູດໄວ້ກ່ອນ.
ຫອຍເດື່ອພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ລ້ຽງຂອງພໍ່ນ້ອງຫຼ້າເດ້ນີ້.
ດຽວຊິຈີ່ໃຫ້.
ໂອ້ຍ ຈີ່ກິນກັບເຂົ້າແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ຂົມມັນດຳດີ. ເຫັດປວກນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເຫັດປວກເຂົາດໍ ມັນດອກນ້ອຍ ແຕ່ວ່າແກງແຊບ ເຫັດປວກນີ້ມັນຫອມດີ.
ມັນຊິເບິດແຕ່ແຫຼະ.
ກະສອບຍັງເນາະບັດນີ້.
ຄົນປວກ ອັນນີ້ຄົນນັ້ນເຮັດກິນ
ຄົນພິການນະ ຄົນເປ້ຍ ໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້ ນັ່ງເຮັດກິນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ເປ້ຍ.
ຕົ້ນໃດຕົ້ນຫຍັງແດ່ມາ ຕົ້ນມະເຂືອບໍ່ນີ້?
ເຂືອດີເດ້.
ນີ້ໄດ໋ ເຂືອຫຳໝາ ເຂືອຂຽວນະ.
ບໍ່ໜ່ວຍໃຫຍ່ກໍໜ່ວຍມ່ວງ. ສຽງໄກ່ສຽງກາ.
ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ຫາກສຽງໄກ່ກໍໄດ້ ລົບກວນນິດໆໜ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ.
ໄກ່ມັນຫາກອອກແຕ່ໄຂ່.
ເຫັນນົກເຫັນໜູຫັ້ນແຫຼະບິນຜ່ານເນາະ. ທຳມະຊາດ ທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍປ້າຍພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ຫົວ
ທຳມະຊາດ
ຫົວອາຫານມັນເບິດພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເລີຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ ບໍ່ມີເງິນ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມີເງິນຊື້ ເພິ່ນວ່າ ຖ່າຍນ້ອງເພິ່ນໂອນມາໃຫ້.
ລໍວັດນ້ອງວ່າຊິໂອນມາໃຫ້ມື້ນີ້ ເພິ່ນຫົວອາຫານປາກໍພຸ້ນລະ ໄດ້ຄລິບຕໍ່ໄປແລ້ວຈັ່ງຊິໄດ້ໄປຖ່າຍຫົວອາຫານປາໃຫ້ເບິ່ງ ແລ້ວກໍຣີວິວປາເລີຍພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນໃຫຍ່ມັນນ້ອຍສ່ຳໃດ. ຂາດຫົວອາຫານນີ້ ຫ້ວຍ ຊິພໍ 10 ມື້ແລ້ວມັ້ງ 10 ກວ່າມື້ແລ້ວນະ ເບິ່ງເນາະ ບໍ່ໄດ້ເອົາຫົວອາຫານໄປປ່ອຍໃຫ້ເລີຍ.
อ่ะ ถือกล้องให้ ไปเอาน้ำให้เพิ่นก่อน ถ่ายถ่าแหน่
เพิ่นเอาน้ำให้เมียเพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่นลุกบ่ได้
สบายดีพี่น้อง แกงเห็ดให้กินพี่น้องมื้อนี้ เห็ดปวก ลูกสาวได้เห็ดมาให้
บ่อนนอนกับบ่อนเฮ็ดกินอยู่บ่อนเดียวกันเลยเนาะ
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีเบิดสู่ผู้ทุกคน มีหยังก็กินนำกัน เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าเปิดว่าหน่ายกัน <laughs> ช่วงนี้หาคลิปยาก ผู้ข้า <laughs> ก็ได้ แล้วเกี่ยวข้าว แล้วช่วงเกี่ยวข้าวแล้วแหละ สิเน้นๆ คลิปให้ เอาแบบมีสาระให้แบบเต็มที่แล้วพี่น้อง เอฟซีเอ้ย พ่อน้องหล้านะ มีเวลาไป มีเวลาอยู่นะ ช่วงนี้ไปไสก็ยาก น้องหล้าก็สิคลอดนะ แม่ก็นี่ก็ไปยาก น้องหล้าก็สิคลอดเนาะ อีกสัก 10 กว่ามื้อนะ สิแล้วเกี่ยวข้าวพี่น้อง พอมันสุกนะ ก็บ่เฮิงดอก เป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง
คลิปนี้เฮาก็สิลากันไปแล้วเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง บาดนี้สวัสดีรอบสุดท้ายเนาะ มาฮอดนี่ก็จะจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย รอดูคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณเอฟซีหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ บ่ว่าไทย บ่ว่าลาว บ่ว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่ามารับชมช่องพ่อน้องหล้าเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง